สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAGs Channel นะครับ วันนี้พวกเราชาว TAGs ก็จะมาแนะนำจุดเก็บ Aideen Token กันนะฮะ ซึ่ง Aideen Token จะเป็นเหรียญที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาพร้อมกันใน patch สองจุดศูนย์ บนดาวเพนคอนีโดยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง และพอจะหาได้จากที่ไหน วันนี้พวกเราก็ได้ทำการรวบรวมมาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อาจจะต้องแจ้งไว้ก่อนนิดนึงนะครับว่าแนะนำให้เพื่อนๆเคลียร์ quest หลักให้เสร็จหมดเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาตามหา เอ็น พี ซี ไปพร้อมกับพวกเรานะครับ เพราะ เอ็น พี ซี บางตัวอาจจะยังไม่โผล่มาถ้าเรายังเล่นเนื้อเรื่องไม่จบ แต่ก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปรับชมกันเลย Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย รวดเร็วทันใจสำหรับสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก ก่อนอื่นเลยผมจะพาเพื่อนๆไปทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่า Aideen Token สามารถทำอะไรได้บ้าง ซึ่งอย่างแรกคือเราสามารถนำเหรียญ Aideen Token ไปเล่นที่เครื่องสล็อตและเครื่องวงล้อนำโชคได้ที่สวน Aideen โดยเราจะได้มาเป็นวัตถุดิบเล็กๆน้อยๆ โดยจะสามารถสุ่มได้ทั้งแบบใช้ หนึ่ง เหรียญและ ห้า เหรียญพร้อมกันเลยทีเดียว แต่ก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะเรายังสามารถใช้เหรียญเพื่อแลกกับที่อยู่ของเจ้านกกระดาษ โดยเราสามารถไปใช้ได้ที่ต้นไม้ใหญ่ที่เหล่าแก๊งนกจะรวมตัวกันอยู่ และใช้ หนึ่ง เหรียญต่อการหานก หนึ่ง ตัว ซึ่งจากคลิปประกอบนี้จะไม่มีขึ้นมาให้เห็นนะครับ เพราะพวกเราตามเก็บครบทั้งหมด หกสิบ ตัวเรียบร้อยแล้ว ส่วนถ้าใครยังหาไม่เจอก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนของพวกเราที่พาไปจูงมือหานกทั้ง หกสิบ ตัวกันได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการได้รับกันบ้างนะครับ ซึ่งแรกเริ่มนั้นเราจะได้เหรียญมาตอนแรกอยู่แล้ว จากการเล่น quest หลักที่น้อง Firefly จะเป็นคนมอบให้เรามาก่อน สิบ เหรียญ เพื่อให้เราได้ลองเครื่องเล่นในสวนไอดีน โดยต่อจากนี้เราจะพาไปดูจุดที่จะได้รับกันบ้างนะครับ และสุดท้ายคือสิ่งที่เพื่อนๆต้องการมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือการเล่นตู้กาชาประกายทอง ซึ่งจะอยู่ที่สวนไอดีนเหมือนกันนั่นเอง โดยรางวัลใหญ่ในตู้กาชานี้จะเป็น light cone สี่ดาวอันใหม่หรือ It's Showtime นั่นเอง จุดแรกเลยนะครับก็คือเราสามารถไปซื้อมันได้กับแดนซี่ ซึ่งเขาจะอยู่ละแวกใกล้ๆกับจุดที่เราเล่นเครื่องเล่น ซึ่งเขาจะมี Aideen Token ขายให้เราทั้งหมด สิบ เหรียญต่อหนึ่งอาทิตย์ ซึ่งจะรีใหม่ในทุกๆวันอาทิตย์ด้วยนะครับ จุดที่สอง โดยเราจะยังอยู่ที่ map ช่วงเวลาประกายทองชั้นสองกันอยู่นะครับ โดยเพื่อนๆสามารถ warp ตามและเดินมาหาออสลอตจากนั้นให้คุยกับเธอและทำการเปิดใช้กลนาฬิกา จากนั้นปรับอารมณ์ของเธอให้เป็นสงบนิ่ง เท่านี้ตรงจุดนี้เราก็จะได้โทเค็นมาเพิ่มอีกสองเหรียญนะครับ จุดที่สาม จะอยู่บริเวณศูนย์การค้า จากนั้นให้เราเดินไปหา เอมบริดจ์ และทำการเปิดใช้กลนาฬิกา และปรับอารมณ์ให้เขาเป็นโกรธเกรี้ยว เสร็จแล้วเราจะได้รับมาทั้งหมดอีกห้าโทเค็น จุดที่ สี่ ให้เราเดินลงด้านล่างของ map ต่อได้เลยนะครับ ซึ่งเราจะพบกับมอริสพร้อมกับ puzzle อยู่ตรงนี้ โดยหากใครเพิ่งมาพบเขาเป็นครั้งแรกก็ต้องทำการเล่น side quest ตรงนี้ก่อนเล็กน้อย ก่อนจะพูดคุยกับเขาอีกครั้งและทำการปรับอารมณ์ของเขาให้เป็นโศกเศร้า และเราจะได้รับเหรียญมาเพิ่มอีก สาม เหรียญ จุดที่ ห้า จะอยู่ที่ map พรมแดนสร้างฝันบริเวณต้นไม้ใหญ่ และให้เราทำการเดินมาหาท่านเซอร์วินเทเกอร์ ซึ่งให้เราทำการคุยกับเขาจนจบ dialogue จากนั้นให้ทำการปรับอารมณ์ของเขาให้เป็นโกรธเกรี้ยว แล้วเราจะได้เหรียญเพิ่มอีก ห้า เหรียญ
Constructing dreams is something sacred, reflective. Constructing dreams. I value orderliness in things.
จุดที่ หก จากจุดเดิมให้เราเดินลงมาตรงจุดชมวิวด้านล่างจะเจอกับอาซิก้า จากนั้นให้เราทำการปรับอารมณ์ของเขาให้เป็นสุขใจ แล้วเราจะได้รับเหรียญโทเค็นมาอีก สอง เหรียญ แต่จาก footage นี้จะไม่เห็นนะครับ
Dreams introduce.
เพราะว่าทางทีมงานเผลอกดรับไปก่อนแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ จุดที่ เจ็ด จะยังคงอยู่กันแถวละแวกละแวกเดิมนะครับ ซึ่งให้เราเดินไปหาคลอเดีย ซึ่งจะอยู่ใกล้กับที่วาร์ป จากนั้นให้ทำการปรับอารมณ์ของเธอให้เป็นสุขใจ แล้วเราจะได้รับเหรียญโทเค็นมาเพิ่มอีก สอง เหรียญ
How very interesting.
จุดที่ แปด ซึ่งจะอยู่ที่ map พรมแดนสร้างฝัน โดยให้เราเดินจากต้นไม้ใหญ่ไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ แล้วเราจะพบกับหยวน ให้เราทำการคุยกับเธอและใช้กลนาฬิกาเพื่อปรับอารมณ์เธอเป็นสุขใจ และเราจะได้รับเหรียญโทเค็นมาเพิ่มอีก สาม เหรียญ
Business is rough these
จุดที่ เก้า โดยจุดต่อไปนี้จะอยู่ที่โรงแรมริเวอรี่แดนฝัน โดยให้เราวาร์ปไปที่ห้องแพลตินัม และเดินต่อไปที่ห้องโถงบริเวณด้านขวาจะพบกับมาลิช ให้เราทำการช่วยเขาจาก monster จากนั้นให้เราทำ side quest ต่อให้จบ และเขาจะกลับไปอยู่ที่ map ช่วงเวลาประกายทอง ให้เราไปหาเขาอีกครั้งและทำการปรับอารมณ์ให้เป็นสุขใจ แล้วเราจะได้รับเหรียญโทเค็นทั้งหมด สาม เหรียญจากจุดจุดนี้
Useless trash!
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อมูลหนึ่งในกิจกรรมของ patch สองจุดศูนย์ ของเกม honkai starrail นะครับ โดยพวกเราหวังว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะ แต่ถ้าผิดพลาดประการใดพวกผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และก่อนจะไปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ วันนี้พวกผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ